กรรชัยครับ อย่าว่าผมสอนมวยเลยนะฮะไม่มีใครเคยเหยียดเหยียบย่าม เหยียดหยามพระพุทธศาสนาขนาดนี้
ผมละเสียวแทนพี่หนุ่มกรรชัยเลยนะครับทุกท่านไม่รู้ว่าจะโดนร้องอะไรอีกหรือเปล่านะครับก่อนหน้านี้พระปีนเสาท่านก็ไปแล้วนะโหนกระแสนะไม่ใช่ไปจ้องสามนะครับใช่ไหมไปร้องไป อะไรไม่รู้อะนะเออ เนี่ย อันนี้คือคนเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะต้องขออภัยนะครับคนเนี้ยหลายคนอาจจะอาจจะลืมไปแล้วคือคนเนี้ยไปกับทนายธรรมราชอ่าน่าจะสองครั้งสามครั้งได้มั้งแล้วก็ไปกับพระปีนเสาไปที่กองปราบนั่นแหละนะครับผมเออแล้วก็เปิดเรื่อง ศาสนาอิสลามนะครับผมไปโจมตีอิสลามอะไรอย่างเงี้ย เป็นเป็นเป็นตัวนำเลยพูดง่ายๆ
มามาเปิดช่องออกรายการเพื่อให้มาเหยียดหยามพระพุทธศาสนาขนาดนี้เท่ากับรายการคุณเลยนะคุณหนุ่มกรรชัยคุณรู้ตัวไหม คุณหนุ่มกรรชัยครับ คือที่คุณบอกว่าถ้าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนี่ยไม่ควรพูดเลยไม่เคยอะไรเลยเนี่ย ประเทศไทยเราไม่มีกฎหมาย ละเอียดอ่อนนะฮะคุณหนุ่มกรรชัยครับ รัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยด้วยซ้ำไปฮะให้ทำตามกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะฮะคุณหนุ่มกรรชัยครับ นะครับ เดี๋ยวขออ่านมาตราที่เกี่ยวข้องให้ฟังคร่าวๆก่อนนะฮะไม่ทั้งหมดนะครับเพราะเยอะ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิและเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครองนะครับ ปวงชนชาวไทยย่อมได้รับความคุ้มครองตามรับตามรัฐธรรมนูญเสมอกันนะฮะที่เราเรียกร้องคือมันมีลัทธิที่ที่อ้างศาสนาอิสลามฮะเขาเขาได้สิทธิ มากกว่าคนไทยพุทธฮะเกือบยี่สิบเรื่องฮะนี่เราเรียกร้องตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้แค่มาตราสี่ก่อนนะครับเราไม่ได้เราไม่ได้รับการคุ้มครองฮะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เราก็ไม่ได้ฮะเราถึงมาเรียกร้องไงครับ และในมาตราห้านะครับเขียนไว้ระบุชัดเจนว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใด ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับไม่ได้นะฮะ เมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใดให้กระทำการนั้น นะครับหรือวินิจฉัยการนั้นไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับนี่ถ้าเราไม่มาทำเนี่ยฮะเราขัดกฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่นะและจริงๆก็เป็นหน้าที่ของ ช่องสามหรือคุณหนุ่มเองต้องมาทำหน้าตามหน้าที่กฎหมายรัฐธรรมนูญนะฮะ นะหมวดสามนะครับถ้าคุณหนุ่มไม่รู้ผมขออนุญาตอ่านให้ฟังนะฮะนะครับ หมวดสามสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยครับ นะครับมาตรายี่สิบหกครับ การตรากฎหมายที่มีผลหรือการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคล ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญในกรณีที่รัฐธรรมนูญมิได้บัญญัติเงื่อนไขไว้กฎหมายดังกล่าวต้องไม่ขัดต่อหลัก นิติธรรมฮะ หรือจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุ และจะและจะกระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของบุคคลมิได้นะครับมาต่อมาตรายี่สิบเจ็ดนะครับ บุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมาย มีสิทธิและเสรีภาพที่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกันนะฮะ ชายและหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกันการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลไม่ว่าด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องถิ่นกำเนิดเชื้อชาติภาษา เพศอายุความพิการสภาพทางกายและสุขภาพสถานะของบุคคลฐานะ ทางเศรษฐกิจหรือสังคมความเชื่อทางศาสนาด้วยนะฮะนะฮะ การศึกษาอบรมหรือความคิดเห็นทางการเมืองอันไม่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือ เหตุอื่นใดจะกระทำไม่ได้นะครับมาตราสามสิบเอ็ดอีกนะครับบุคคลย่อมมีเสรีภาพบริบูรณ์ในการถือศาสนาและย่อมมีเสรีภาพในการปฏิบัติและประกอบ พิธีกรรมตามหลักศาสนาของตนแต่ต้องไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อหน้าที่ ของปวงชนชาวไทยนะฮะได้เราก็ไม่ได้รับสิทธิคุ้มครองในเรื่องของผู้บริโภคชาวไทยพุทธนะฮะเพราะงั้นเราก็มาเรียกร้องนะครับ แต่สื่อไม่ทำข่าวไงฮะ มาตราสี่สิบหกอย่างเงี้ยครับสิทธิของผู้บริโภคย่อมได้รับความคุ้มครองบุคคลย่อมมีสิทธิรวมกันจัดตั้งองค์กรของผู้บริโภคเพื่อคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภคนะครับ หน้าที่ของปวงชนชาวไทย คุณหนุ่มครับหมวดสี่นะฮะหน้าที่ของปวงชนชาวไทย วงเล็บหนึ่งมาตราห้าสิบวงเล็บหนึ่ง พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนา พระมหากษัตริย์และการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วงเล็บสองนะครับ ป้องกันประเทศ พิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ ผลประโยชน์ของชาติและศาสนาสมบัติของแผ่นดิน รวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่ผมทำเนี่ย ผมทำตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ นะฮะ แนวนโยบายแห่งรัฐครับหมวดหกครับ มาตราหกสิบเจ็ด รัฐพึงอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่น ในการอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาที่ประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่นับถือมาช้านาน รัฐพึงส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษา และการเผยแผ่หลักธรรมของพระพุทธศาสนาเถรวาท เพื่อให้เกิดการพัฒนาจิตใจและปัญญา และต้องมีมาตรการและกลไกในการป้องกันมิให้มีการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาไม่ว่ารูปแบบใด พึงส่งเสริม ให้ พุทธศาสนิกชน มีส่วนร่วมในการดำเนินมาตรการหรือกลไกดังกล่าวด้วยนะครับ รายการโหนกระแสแหละครับคุณได้ทำหน้าที่ไหม คุณจำได้ไหมเมื่อสองปีกว่าที่แล้วเนี่ย เคยเอาบุคคล มาปิดหน้าปิดตาไปออกในรายการเนี่ย แล้วไปพูดจา นะครับ เหยียดหยามหลวงปู่แสงอะฮะหลวงปู่ที่มีคนศรัทธาเนี่ยจำนวนมาก นะครับไม่ใช่อยู่ๆผมจะพวกผมจะไปเนี่ย โดยไม่มีเหตุนะครับ แต่คลิปนี้คนอาจจะลืมไปละเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดย้อนหลังนะฮะ
ที่ดูแลอยู่ก็บอกว่าขึ้นได้เลยโยมขึ้นมาเลยพระท่านเมตตาแบบหลวงปู่ท่านเมตตาขึ้นมาเลยไม่เป็นไร
คือพระที่เป็นพระเลขานะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าพระเลขา
นี่คือคลิปต้นๆเลยนะฮะที่ไปเอาผู้หญิงปิดหน้ามาแล้วก็ไปพูดถึงหลวงปู่แสงนะฮะ ในทางลบๆนะฮะ จุดเริ่มต้นมาจากโหนกระแสเนี่ยฮะเดี๋ยวดูต่อว่าแล้วมีการไปบุกไปถึงนะครับเอ่อที่หลวงปู่ท่านอยู่นะครับแล้วพูดยังไงกันนะฮะ แล้วมีใครอยู่บ้างนะฮะ เงี้ยฮะดูดูพวกมันทำฮะ ในนั้นมีใครบ้างฮะ มี มีหมอปลา มีแฟนหมอปลาในนั้นมีหนุ่มมีกันจอมพลังอยู่ด้วยไหมทำกันได้ไหมครับ แล้วระบบมันเป็นอย่างนี้ฮะ ให้รายการโหนกระแสเอาคนเข้ามาออกรายการ จะมีสื่อด้านล่างของของช่องสามฮะจะมีสื่อช่องต่างๆรอรับ ข่าวเพิ่มสัมภาษณ์เพิ่มเติม ถ้าเป็นเรื่อง ที่เป็นประโยชน์ สื่อต่างๆที่รับไปก็จะเป็นประโยชน์ไปทั้งประเทศ เหมือนกับเป็นเป็นต้นทาง หลังจากที่กระแสตีกลับแล้วนะครับก็รู้แล้วว่าหลวงปู่ท่านก็เป็นอัลไซเมอร์อยู่ด้วย
หลังจากนี้กับกันกันจอมพลัง
นะครับแล้วก็มีการโกหกหลอกลวงด้วยนะฮะในในการที่ไปใส่ร้ายไว้นะครับจึงไปขอขมานะฮะ
กันจอมพลังจะเข้าดูแลช่วยเหลือเยียวยาค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่มีอยู่ในปัจจุบันของนักข่าวสาวคนดังกล่าวจนกว่าจะหางานใหม่ทำได้หรือถ้ายินดีเข้ามาทำงานร่วมกันก็ได้
เดี๋ยวผมฟังผิดไหมฮะ กันจอมพลังเนี่ยจะดูแลค่าใช้จ่ายของนักข่าว นักข่าวที่ไปทำผิดเหรอฮะกันทำจอมพลังต้องไปไปดูแล ได้ดูค่าใช้จ่ายของคนที่ทำผิดทำไมฮะ เนี่ยครับนี่แหละฮะคือตัวอย่างที่ดีที่โหนกระแสเอาบุคคลพวกนี้เข้ามาออกรายการเนี่ยฮะ
กล่าวว่าต้องขอยอมรับว่าครั้งนี้ตน
เนี่ยฮะข้างๆของแฟนหมอปลาเนี่ยฮะกันจอมพลังฮะสีใส่ชุดดำเนี่ยครับ เห็นกันจ่าๆแบบนี้นะครับ ถามว่าแล้วเรื่องอย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดไม่ไม่ทำไมไม่สืบมาก่อนทำไมต้องไปเข้าไปใส่ร้ายป้ายสีเข้าไปทำลายศรัทธาพระพุทธศาสนาก่อนนะฮะทำหนุ่มกรรชัยฮะคุณไปขอขมา หลวงปู่แสงว่า เอ่อขอขมาที่ไม่ได้สามารถเอาหมอปลามาออกรายการได้ให้มาตอบคำถามเนี่ย จริงๆตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นนะฮะ ประเด็นควรขอขมาคุณจะควรขอขมาว่าคุณพลาดแล้วที่ไปเอาผู้หญิงสองคนนั้นนะมาออกรายการคุณ โดยคุณไม่ตรวจสอบ ถ้าคุณยอมรับผิดตั้งแต่วันนั้นแล้วคุณสำนึก คุณก็คงจะไม่มีเรื่องใหม่ๆมา ในการที่ว่าพอฟังใครมาเนี่ย คุณก็ไปบิ้วใส่อย่างเดียวเลยฮะ หลวงปู่ไม่ป่วยอยู่ต่างๆอยู่แทนที่คุณจะยอมรับผิดเอง นะที่ไปเปิดทางให้เอาเอาคนไม่ไม่ดีมาออกรายการแบบเนี้ยคุณไปโยนให้ หมอปลาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำลายไปแล้วเพราะอะไรคนดูเฉพาะคลิปคุณนะหนึ่งล้านเก้าแสนคนยังไม่รวมที่ไอ้กลุ่มที่ต้องการทำลายพุทธศาสนาเอาไปไปไปส่งต่อส่งต่อสอบไปทั้งประเทศอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่สำนึกนะ ยังยังยังจะมีคลิปที่คุณเอาเรื่องของพระมาอีกหลายหลายรูปที่ไปพูดถึงท่านทั้งทั้งที่ท่านไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าคุณบอกว่าเรื่องศาสนาเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนี่ย นะครับไม่ควรพูดเนี่ย แล้วพระพุทธศาสนาเนี่ย ซึ่งเป็นศาสนาที่คนไทยพุทธส่วนใหญ่ของประเทศนับถือเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนบ้างเหรอ คุณเห็นหัวคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศบ้างไหม คนไทยพุทธอะแต่เรื่องอิสลามเนี่ย สิ่งที่มันเดือดร้อนที่เขาลุกลานเรามาเนี่ยยี่สิบกว่าข้อแล้วอะ แทนที่คุณจะไปอ่านดูว่ามันมียังไงละเอียดเป็นยังไง คุณกลับมาบอกว่า คุณประพันธ์ห้ามพูดเรื่องละเอียดอ่อนและยังขู่ผมอีกว่าอย่าเอาฝ่ายกฎหมายมาคอยดูนะว่าจะเข้าข้อกฎหมายอะไร นี่เหรอคือวิธีกรที่ดีฮะ